ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับดำเนิน มานะครับ จนถึงที่สุด ก็ฮอดมื้อสุดท้ายจนได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนเนาะ พ้อกันครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายของงานละ มื้อทำบุญตักบาตรจังหันกันละ เข้าครัวเช่นเคยนะครับ ก่อนที่มีทำบุญตักบาตรจะต้องเข้าครัวทำอาหารซะก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแม่ครัวจัดการเรียบร้อยบ่ว่าจะเป็นอาหารข้าวหวาน นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครบเบิดนะครับรอเวลา ถึงเวลานะครับ พระสงฆ์ก็จะนิมนต์พระสงฆ์มาจากวัดนะครับมา ทำบำเพ็ญกุศลที่ทางบ้านเจ้าภาพ ในงาน มื้อนี้นะครับมื้อสุดท้าย ทำบุญตักบาตรจังหันเลี้ยงพระสงฆ์ ถวายกองบุญ ก็ถือว่าเป็น เสร็จ การทำบุญ แจกข้าว ของชาวอีสานกัน ครับมื้อนี้เป็นมื้อ ทำบุญตักบาตรนะครับหรือบอกง่ายๆว่าภาษาหนึ่งกับคือ หงายพระเข่านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราเฮ็ดบุญแจกไปแล้วมื้อนี้ก็ทำบุญตักบาตรหงายพระเข่า นะครับจักหน่อยนะครับก็สิ ได้ไปเอา บาตรนะครับจากวัด นะครับ มันตั้งเพื่อให้ชุมชนเราได้ใส่บาตรกัน นะครับนี่ก็คือประเพณีนะครับของชาว บ้านสามโคกเรานะครับ พอจักหน่อยก็จะได้ใส่บาตรกันนะครับก็คอยติดตามคลิปไปจนจบกันเลยทุกคน นะครับบุญบ้านสามโคกนะครับบุญแจกข้าวประเพณี บ้านๆของชุมชนเรานะครับ
ในงาน ครับอุทิศส่วนกุศลไปหาลูกชายโอเพิ่นหาครูแก้วครูขวัญเพิ่นครับแม่บุญเกิดไปทางใดน้อ ครับคุณพ่อบุญลองถ่าอยู่เด้ <laughs> ป้าแกงตู่ผู้งามแต่เจ้าภาพมือนี่ป่าที่โทษ บอกเคยเห็นจักเถื่อยะอายจัดหนักเด้อ <laughs> นั่นตัวขยอง <laughs> นะครับมืออ่อนว่าเป็นอย่างนะครับนะเอาสิ่งที่หล่นลงไปเนาะอย่าเอามาใส่บาตรนะครับเด้อเอาออกไปนะครับก็ถือว่าผู้ลมหายตายไปเพื่อจะกินน้ำในช่วงนี้นะครับก็ต้องมาใส่บาตรนะครับเอาเชิญเจ้าภาพนะครับทั้งเบิด
ปัจจโยโหตุ
ครับ
เอาผู้ขา
เอาเว้นวรรคให้อีพอผ้าวา
ขาวดังดอกบัว ยกใส่หัว ของต่อพระนิพพาน ก็ข้าเทิน เอาใส่บาตร ใส่อีกก่อน
เอา ครับผู้ที่เขามาใส่บาตรนะครับถอดเกือบใส่บาตรเด้อ <laughs> หลวงพ่อใดเนาะสิใดเนาะ <laughs> ถอดเกือบใส่บาตรบ่แม่นถอดเกือบใส่บาตรเด้ครับถอดเกือบใส่ก้อนค่อยใส่บาตรเว้นวรรคนี่แม่บ่แม่นว่ากินน้ำเยี่ยวเด้ <laughs> ทักเบรกกินน้ำเยี่ยวว่าสั่นว่าโอ้ยครับก็บ่ไปกินแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ถอดเกือบใส่บาตร <laughs> เอานะครับ ถอดเกิบสักก้อนนะครับถอดรองเท้าครับทั้งหมด นะครับใส่บาตรนี่แหละพี่น้องตื่นไหม
เขาเทปูนละสิอยู่คลองทั้งบ้านเจ้า
เห็นรถผู้แล่นเข้ามาอยู่
แล้วมื้อนั้นแหละจังสิไปถนนบ้านสันติ
จักแล้วล่ะ
มันเปิดกล้องเขาสิไปใส่บาตรจังได๋มันตกกินเสย
ไงบ่เดินข้ามเก่าหลายติ
เออคันฮอดนี่ แม่นโลดลูกตึงตังโลดได้เฮา มาอีกสองอีกสอง
อีกเรื่องอีกเรื่อง
ไปไหมเอเร็ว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 คนหนึ่งเร็ว หาเห็นตั้งแต่ไปแต่ผีแล้วเฮา ยังบาทนั่งได้เร็วเร็ว ไปฮอดถอดรองเท้าไหว้เพิ่นเลยเพิ่นสิเสี่ยวดอกบาทเพิ่น เอาไว้นั่งคุกเข่าเนี่ยแหละอย่ายืนเพลอเด้อ เร็ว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 บุ้งเพิ่นสิท้า
เห็นพี่เห็นน้องมากหน้าหลายตานะครับยกโต๊ะยกเต้นครับเตรียมอุปกรณ์นู่นนั่นนี่นะครับต่างคนต่างขวนขวายนะครับในฐานะผมผู้นำชุมชนครับกะน้องลงนะครับยาอายบุญล้อมเพิ่นนะครับยาแม่บุญเกิดเพิ่นก็ในฐานะผมเป็นน้องชายเพิ่นอีกผู้หนึ่งก็ถือว่าผมเป็นเจ้าภาพหลักอีกผู้หนึ่งครับบ่มีหยังนะครับตอบบุญแทนคุณกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องครับในชุมชนนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทวนนะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับโดยเฉพาะนะครับผู้